ป้องปายสุขุสุขคนครับ มือนี้สิไป ครับชูใจมาเลือกตั้งครับ ตอนนี้กำลังเดินทางไปครับแม่โตครับ มากับโชเฟอร์เหมือนเดิมครับพี่จักรครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับก็ได้พ่อกันหนุนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า บ้านผมก็ตื่นครับเมื่อคืนไปไต่ไปไต่อึ้งดึก <laughs> ไต่อึ้งกับว่าใครมาดอกพี่น้องเอ้ย กำลังออกเดินทางครับ ตอนนี้กำลัง ออกเดินทางจาก บ้าน บ้านรถตู้บ้านเจ้าของรถตู้ไป รับแม่โตแล้วก็ห้องกะสิ ออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่ บ้านแพงสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพื่อที่สิไปรับอีหลาชูใจ นะครับพี่น้อง กลับมาเลือกตั้งเอาทักทายกันพี่น้องทักทายกันได้ครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางครับผม แม่ตัวเลี้ยวไปเนาะไปนี่น่าจะเลี้ยวแล้วมั้ง เมื่อคืนเห็น ว่าได้มาไล่ มาไล่พวกไงอีกตัวเมื่อคืนเซอร์ไพรส์บ่ จากบ้านฮักนามบริษัทว่าท่าน สวัสดีพี่น้องพ้องไป เอฟ ซี สุขุสุขคนกันแล้วกันครับ กล้องบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าใส่กล้อง iPad ครับมื้อนี้ โอ้ตายตายโทษโทษโทษครับ <laughs> มื้อนี้ใส่กล้อง iPad จังสิเป็นจังได เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์ เดี๋ยวเช็คก่อนโอ้ตายพี่น้อง <laughs> อดเอาเด้อพี่น้องอดเอาอดเอา ไปนำกันครับพี่น้อง มื้อนี้บ่น่าจะมีเหตุการณ์เอ่อ ถิ่มลงรถดอกครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ ออกเดินทางได้เพิ่นว่า เดี๋ยวเช็คเสียง ได้ เอาในการอยู่แล้วครับ สวัสดีครับ ไปนำกันครับพี่น้องเดินทางไปนำกัน นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับแมตติก ออนซอนเกาหลีเดินทางปลอดภัยครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อครับเด้อ จักโลไอ้จับเบิ่งแล้วบ่
พันสามร้อยกว่าโล
สามร้อย กาฬสินธุ์
สามร้อยนิด
กาฬสินธุ์สามชั่วโมงอันนี้สามร้อยก็อยู่วางสี่ชั่วโมงหมดแล้ว ฮอดบ่
ๆบ่น่าจะฮอด
สามชั่วโมงกว่าบ่
แม่น
ไปเสร็จไหน
เส้นเก่าเราไปกาฬสินธุ์แหละ เส้นเดิมที่ไปกาฬสินธุ์
ข้ามสะพานเทพ
แม่น
ผ่านกาฬสินธุ์ก่อนเขาร้อยเอ็ด
เขากระนวนบ่เขาบ่ได้เข้าร้อยเอ็ด
เขากระนวน
กระนวนออกยางตลาด
เขากระนวนออกย่างตลาด แล้วก็ตรงบอกถึงหัว
ออกเขายางตลาดเขาไปทางกันทละเอาอาจสิแยกออกไปทางวิไลพละสารคามแต่เขา อยู่บ่ละเวอวะ
ถ้าขันผมตอนผมออกจากกาฬสินธุ์นี่ โอ้คนละคนละเสียงเนาะ
คนละเส้นคนละเส้น
ดีใจน้ำนองในพวงมาลัยพวงไงครับผม คุณนั้นไอ้บริษัทในนามบริษัทคุณณัฐวัฒน์นะครับพี่น้อง อันนี้รถรถนี่ก็ในนามบริษัทคุณณัฐวัฒน์เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณ ไปยัง คุณณัฐวัฒน์แล้วก็ในนามอ่า เอฟ ซี บ้านฮัก ในนามบริษัท ของอ่าคุณณัฐวัฒน์นำ ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ เพิ่น support อีหล่าสุยางสุเรื่องนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิไป ครับ น้องชูใจมาเลือกตั้ง พี่น้องกาเบอร์ใด คู่หนุ่มก็ <laughs> คู่หนุ่มกับพี่เบอร์กาแล้วล่ะในใจผู้ใดไปมันแล้วจังว่านี่ พี่น้องมักการเมืองแบบเก่าหรือการเมืองแบบใหม่ก็ ว่ากันไปครับเอาบ่เว้าดอกเรื่องการเมือง มันบ่ดี <laughs>
ปวดหัว
หาฟิลเตอร์ดีๆกันนะ สวัสดีพี่น้องทั้งสามสิบห้าท่านนะครับ เดี๋ยวตอนน้องชูใจมาก ก็สิได้ไล่ให้พี่น้องเบิ่ง ไปรับน้องอยู่อุบลติครับ บ่ครับพี่พุทธอัน ไปรับอยู่บ้านแพงครับ ก็คือน้องก็จะออกจากอุบล น้องจะออกจากอุบลมาบ้านแพง อันนี้เฮาก็สิไปรับอยู่บ้านแพงครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่าง เข้าบ้านแพงก่อนว่าซั่น นะครับ ครับผมมีพูดขอบคุณครับ ทำคลิปเซอร์ไพรส์มาลัยชูใจในเด้อคุณครู ทำคลิปเซอร์ไพรส์มาลัยชูใจในเด้อคุณครู ถ้าเบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง
เจ้าอย่าเห่ามันแล่นใส่รถข้อยล่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งสามสิบสี่คนครับ เป็นยังไงน้อพี่น้องฝนตกบ่น้อ นอนหัวก็ตื่นได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนไปไต่อึ่งนะครับ เอฟ ซี คู่การ์ตูน <laughs> คู่การ์ตูนก็มา สิบปีลำเศร้าปีลำ จังเห็นกวางมายามมั่งวะ เขาคือเล่าเห็นเจ้าดอกเทือเดียว งานป้องกันชาแนลเอาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าครับตะกี้คือ ชื่อว่าพลังงานเงียบ เปลี่ยนชื่อเป็นงานป้องกันชาแนลบ่ สวัสดีพี่น้องทั้งยี่สิบแปดคนเดี๋ยว ใกล้ฮอดบ้านแม่ตู่ เหลืออีกประมาณสามโล เฮาก็สิออกเดินทางกันเลยนะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้โทรหาอีหลาอยู่ ยังไม่โทรหาชูใจเลย ครู่การ์ตูนไปตัวครับไปเลือกตั้ง ครู่การ์ตูนเพิ่นเป็นสาวเหนือเพิ่นเมื่อบ้านไปเลือกตั้งคือกันครับ บ่รู้ว่าออกเดินทางไปลอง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 โทรหามันก่อน เนี่ยรับแล้วครับพี่น้องรับแล้ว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 พี่น้องรับแล้ว <laughs> เออพี่น้องรับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถามมานั่งฮอดใช่ ฮอด ออกจากไส หนาอย่าล่างเด้อเรียกตั้งแล้วจังล่างนา <laughs> ผู้แต่งผู้ใดแต่งหน้าให้คือฉ่ำเลยมื้อนี้ <laughs> กำลัง ไปเอาขี่รถไป ครับขอบคุณครับ <laughs> พี่เปาอ่ะ ไปใต้ไปใต้อึ้งเดือกพอดขึ้น ตื่นสวย อ่ะ กาวาทีอันนี้ถามถามผู้เป่าก็รู้ตัวเราจะหอดบ้านแพงจะงง ผู้จะได้บอกคนรถถือ <laughs> กะว่าหอดจะโมงหอดเที่ยงวะ จะโมงก่อนเที่ยง ประมาณเที่ยงโอเคโอเค นี่เอ้าพี่น้องนี่ครับกำลังเมาครับใจเย็นครับ เพิ่นกำลังขี่รถมาน้ำคู่เป่าแล้วพี่น้องเด้อ เอ้า ใจเย็น <laughs> สองเครื่อง อะ หน้าบ่ทันได้ล้างนี่ครับเบิ่งดูครับนี่เรียกตั้งแล้วจังสิล้างแค่เดียว อ่ะโอเคโอเคครู่กำลังใกล้ฮอดแม่แล้ว บ่นี่ฮอดโรงเรียนเฮาแล้วแม่นหมอก็ออกจากหม่องรถตู้แล้วออกจากบันดุง แม่นรถพ่อไอ้คือ โอเคโอเค ครับ ว่างแล้วพี่น้องว่างแล้ว นั่งก็กำลังออกมากันออกมา นั่งรถมากับครูเป่า นั่งรถมากับคุณครูเป่า บ้านนี้สิเข้าบ้านนาดีแล้วนี่บ้านน้องแคทแล้วนี่บัดนี้ บ้านอีหลาสู้ใจนี่พี่น้องก็รู้ว่ามันเป็นจังได <laughs> บ่มีคืน <laughs> วันนี้ชูใจหมานมาลัยแมนนะครับมื้อเช้าเห็นอยู่ <laughs> ตื่นขึ้นมาตื่นสวยครับจนว่าคนรถเนี่ยมันปลุกออกครับมื้อเช้า ไต่อึ้งวันฮอด ไปรอบแรกกลับมาห้าทุ่ม ไปอีกรอบสองเว้ยกลับมาอีกตีสองกว่ากับตีสาม ให้น้องชูใจ เอามาไล่ใหญ่มาซื้อไปแม่โต ผู้หนุ่ม บ่รู้ว่าน้องแกะไปเด้อ น้องก็ลุยๆเนาะคู่ตีลังกาลงน้ำปานผู้ชาย <laughs> แม่นครับมึนน่ะนะครับ <laughs> ตีบอลนี่ว้าคักเด้อล่ะครับเตะตะกร้อเตะตะกร้อนางมักตะกร้อ นางมึนครับ ดื้อคือผู้ชายครับ โอ้มาบัดนี้ลาดไปไหนดักวันที่ที่หินฟุก
ว่า ได้ยินคนซื่อ
บ้านน้องชูใจสิลาดยางเด้อพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้เฮาสิ มาแบบ สบายๆเลยครับพี่น้อง ว่างหินฟุกแล้วครับโอ้ยบัดที่ดีนี่แม่ ยามมาหาแม่โตก็สบาย ตะกี้นะวันมูลเอลีสวัสดีทั้งเจ็ดสิบห้าท่านครับ <coughs>
อ้าฝนมาฮอดทางพี่แล้วนี่
ฮะ
ฝนมาฮอดพี่แล้ว
ฝนมามาฮอดใจ
ฮอดนี่แล้ว
ฮอดแล้วเนาะบ่ฮอดอันไหนว่าแต่ลิงซั่นตกแฮง
บ่ มันขึ้นได้ว่า สามสี่ โล
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
เขาบ่เงินบ่
ได้ครับผมนะ สี่ทุ่มบ่กลับมา
ฮะ
สี่ทุ่มกลับมาย้านมันง่วงนะ
หม้องไหนป่ายาง
ป่ายางข้างข้างข้างโอ้ยป่าโยคะแหม ข้างไอ้ โรงโรงปูนได้ไหม
ลูกปูนหม้องไหนทางเทิงพู้นน่ะ
โรง โรงปูนหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนเก่าคำภูเงินน่ะ
อ๋อแถวนั้นล่ะคนก็เก็บอยู่แถวนั้นล่ะ
โอ้ยคนหลายกว่าอึ่ง
แต่ว่าก็ได้คือเก่า
ได้อยู่
มันหลายแม่นบ่แถวนั้น
มันหลาย
เขาในป่าบ่คือย่างข้างทาง
ขี่รถยางเอานำข้างทางแหละทั้งขี่รถทั้งยางข้างทางไงโอ้ยรถเหยียบทิ่มตายก็ตั้งหลาย
อ๋อมันสิข้ามถนน
มันสิข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งจั่งซี้นะ
สวัสดีพี่น้องทั้งเจ็ดสิบห้าท่านนะครับ กำลังเดินทางไปครับ อีหล่าเนาะ น้องลุยๆท่าน ไปรับนั่งอยู่ใส่คู่หนุ่มสวัสดีครับพี่บู ไปรับอยู่ บ้านแพงครับ นั่งอีกของบ้านแพงครับ แวละแวด <laughs> ครับผม ฝากเพลงไงเด้อพี่น้องฝากเพลงแน่นกกระแตแต่แวดเข้าไปฟังให้แน่ ข่อยเป็นนักเรียนสาวส่ำน้อย ผมเหียนหน้าขาวเปื่อยลอยข่อยบ่ทันได้ใหญ่ บ่เจ็ดพันหรอบ่ ช่องน้อยครับ เดินทางช้าๆครับ ได้หลายบ่อึง ขอต้มแหน่ก็พอได้ต้มอยู่ครับ หน้า เฟซบุ๊ก ครูหนุ่มเลยครับ <laughs> ครูหนุ่มอาจสิไล่เพจเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้เลยครับ เพจแดนนาคาสตูดิโอครับ เพราะว่าบางเทื่ออะไร YouTube มัน มันสะดุดพี่น้อง ครับ ขอบคุณครับ คุณครู คุณครูบู้นะครับ คุณครูชินรุต คุณครูของน้องชูใจเหมือนกันนะครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ไอ้นิดมาแล้ว ไอ้นิด ไอ้นิด กินข้าวเช้าแล้วบอกบ่ทันได้กินบ่ได้กินข้าวต้มอึ่ง ตื่นสวย ตื่นสวยอ้าย ตื่นสวย <laughs> เข้าไปเพจเด้อพี่น้องเด้อ ครูหนุ่มจะไล่เพจอีกจังน้อยอีกจักยี่สิบนาที แดนนาคาสตูดิโอนะครับ ไล่เพจเปลี่ยนไปเป็นไล่เพจนะครับเนาะรู้สึกว่ามันบ่เสถียรกลับรถมากเลยตัวไอ้
ว่าซั่น
รู้สึกว่ามันบ่เสถียรนะครับ มันสิไปกับหลานหน่อย
วันนี้ผู้โดยสารเยอะไหม
ว่าแล้วบอกไปหรอกเพราะว่าเราก็นั่นอยู่พี่น้องฝากเข้าไปเพจนี้เด้อพี่น้องเด้อแดนนาคาสตูดิโอเดี๋ยวรับแม่โตเรียบร้อยแล้วครูหนุ่มสิไปไล่เพจเด้อทดสอบไล่เพจลองเบิ่งเพราะว่าต้องป้องกันครับ มันบ่ค่อยอยากไอ้นั่นปานใดคืนครูหนุ่มหายไปโดนแม่นครับแม่นครับหายไปโดนเลยล่ะครับเพราะว่าภารกิจหลายอย่างครับวงหนึ่งเทิงเฮ็ดเพลงแล้วก็เมียครูหนุ่มหรือว่าภรรยานี่เขาผ่าตัดครับผ่าตัดไอ้เขาเอิ้นหยังอะเขาเอิ้นหยังไว้ตัดนิ้ว
นิ้ว นิ้วไม่ใช่
อ้าวนี่ดิครับแม่โตสวัสดีครับเดี๋ยวแม่โตขึ้นรถก่อนเด้อพี่น้องโอ้คือใส่สีเขียวเหนียวซับแถมมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง
สีเขียวรวยทรัพย์
<laughs> สีเขียวเหนียวซับครับกับเป็นตัวมื้อนี้ผู้ใดเบิ่งงัวให้เนี่ย
อันจ้างอันให้ร้านไทยมาเบิ่งให้มึงยังให้บ้านเขา
เดี๋ยวนั่งกลับมาสิ
สิออกลูกแล้วอีนี่
นั่งกลับมาเลือกตั้งมื้ออื่นเดี๋ยวสิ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 มาไล่ให้ให้พี่น้องเบิ่ง
นั่งสิออกลูก
ตัวใดสิออกแม่
นี่ละตัวผู้ไทย
นี่แล้วเบิ่งเนี่ย
เอาไอ้คู่หูมันตึง
เอาแม่บอกว่าไงครับ
บ่
เบิ่งมันเค็งไปไว้แล้วนมมัน
ตัวนี้กำลังสิออกนะดีบ่ดีดี
ดากกับบุ๊บแล้วพุ่น
ออกใส่อีหลาชูใจมานี่แหละนี่คิดว่า
กำลังบุ๊บ
เอาฝุ่นออกบ่แม่
เอาออกให้มันยันออกไปร้อยสอบพุ่นนะเหลืออยู่นี่เดียวไปใส่หน้าว่าซั่น
ครับ
แม่บ่ขายบ่
ขาย
ขายจังได
ห้าสิบบาท
อ๋อมากอกเอา
บอกให้มาแก้เอาโลด
เนี่ย
ไปกับคุณครูเท่านี้ละ
ผู้ใด
ไปโชคดี
ยายบ่
แม่แก้ว
ทางปลอดภัย
ไอ้แก้ว
ทำมาตัวพอ
มันบ่มี
ว่าอันนั้นคือเก่าหันตัวจ้า
มันบ่มีภูเขาเด้บ่ไปบ่
ผมมีเขาดิแม่
โอ้ย
แต่ว่าก็มีอยู่ลูกสองลูกนี่แหละ
อัน
ไอ้แก้วครับ เอฟ ซี ตัวยงนะครับนี่
อันสิไปหน้าแหม่หลายอย่างนี่อยู่หน้า
ว่าไปฉีดยาให้แล้วบ่
ไปสีดแล้วบ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้
มื้อนี้เพิ่นก็สิไปสีดให้อีกอยู่โอ้ยขึ้นฮอดอยู่หั่นละซุ่มหมอลำก็ได้ทุกคนหั่นละบอก
มาก่อน
เอา
เพิ่นนะโอ้ยความฝนตัวค่ำเนาะ
พี่น้องไปเพจเด้อพี่น้องเด้อ
ไปล่ำก็ได้
เพจแดนนาคาสตูดิโอนะครับ
ผู้ใดล่ะมาเบิ่งงัวให้น่ะ
ไปเพจเด้อผมมีไปเพจครับ
อันให้อีนุช
เออเออเออ
ยาก็มาไว้เพื่อนก็มาไว้แล้วเตรียมคือเหลือจักหน่อยก็กลับมาสั่น
ไปอยู่
ไปเพจแดนนาคาสตูดิโอเด้อพี่น้องผมจะไปไล่อยู่เพจเด้อ
ไปเบิ่ง
นี่แหละลงไล่แล้วผมก็จะไปขึ้นไล่
ไปแล้วโอ้ไปแต่เช้า
โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีครับครับไล่นี่สวัสดีครับ
ว่านี่ก็ขึ้นข้าวฝนตกโอ้ย
สวัสดีพี่น้องป้องปาย
เห็นนะ
ผมมีเขาดิล่ะครับ
เออ
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคน
เขาเนี่ย
นะครับ
สารคามเขา
เดี๋ยวไปเพจเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนั่นละโอ้
เดี๋ยวคุณหนุ่มไปเบิ่งเพจใด
ย
ผมคือกาฬสินธุ์
พี่น้องเขาไปไปเพจนี้เด้อ
แต่สิมามื้อแรงไปฮอด
น่าจะไปกลับครับ
ไปตักเพื่อมืออื่นกับเลือกตั้งไปมันเนาะ
อ้าวพี่น้องเขาไปเพจนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนั้นก็ไปส่งอีกตัว
อู้คืนไหม
ช่วงนี้
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
จะดีประทุมมาประทุม
นี่เด้อครับเพจนี้เด้อ
เสาร์อาทิตย์
ก็สิไปเบิ่งหมองนี้ละอัน
แคปเลยครับ
อำเภอเพ็ญเท่านั้นละ
แดนนาคาสตูดิโอแฟนเพจครับพี่น้อง
บ่ได้ไปก็ได้สิไปเบิ่งอำเภอเพ็ญ
ผู้หนุ่มสิไปไล่อยู่เพจเด้อพี่น้อง
ใกล้ๆคือว่ามันที่ยี่ห้า
ลงลงจากไล่นี้ปั๊บสิไปไล่อยู่เพจ
บ่ท่วม อันนั้นเด้นี่คันบ่ท่วมบ้านเขาเด้นี่ก็สิไปคือกันล่ะ
อ้าวโอเคครับพี่น้องครับ
ไป
งาน
ว่าอยากไกลจากนาเอาเดี๋ยวให้แม่ตัวลงให้เอาแม่ตัว
จ้ะ
สวัสดีครับให้แน่สิไปแล้วว่าอยากไกลจากนาเวลาหากว่าไรว่าอยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นขับด่วนมากครับพี่น้องเดี๋ยวที่ออกเดินทางเราสิไปไล่อยู่เพจเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายครับผมมีเงินใช้ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกชายตัวที่เขา